มาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหยวนเมื่อคืนนี่ก็เข้าตกกลับเนาะพี่น้องเลขวิ่งนี่ก็มาบนมาล่างแล้วของเพิ่น เห็นบ่7มาบนมาล่าง อันนี้คือผลเมื่อคืนนี่เห็นบ่มันออก970ล่างนี่79เห็นบ่70บน70ล่าง79นี่เห็นบ่พี่น้อง เลขวิ่งของเซียนหยวนนี่มาบนมาล่างเลยพี่น้องถ้าเฮาหลุดเอานี่ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเนาะถ้าเฮาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่ของเพิ่นนี่ก็เข้าตกกลับพี่น้องนี่เห็นบ่ เลขมันออก79ของเพิ่นเป็น97เข้าตกกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปักหลักพี่น้อง เซียนหยวนเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเพิ่นบ่ได้ปักหลัก10หลักหน่วยนะ บนล่างไปกลับนะพี่น้อง เห็นบ่ เลข9คู่เพิ่นก็เน้นให้5คู่นะพี่น้อง แอดบอกแล้วบอกว่า สำหรับผู้ทุนหน่อยให้จัดแต่ตัวเน้นเพราะว่าเลขเซียนหยวนส่วนมาก ที่เขาตัวเพิ่นแต่ตัวเพิ่นเน้นนะเขาแต่ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นวงกลมนั่นล่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อพี่น้อง วัน เอาซะละ วันศุกร์ที่31วันศุกร์ที่31มกราคม2568งวดสุดท้ายของเดือนมกรางวดเป็นงวดสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงวดสุดท้ายพี่น้อง เนี่ยมาเบิ่งกัน พี่น้องเฮาก็เบิ่งเอียงๆไปก่อนเนาะ วันศุกร์ที่31 31งวดสุดท้ายของเดือน ก็สิไปเริ่มใหม่พุ่นแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องหลังรัฐบาลไทยออกวันที่2พุ่นละเนาะ วันจันทร์เนาะพี่น้องมันเป็นวัน วิ่งบนล่าง 6 6 กับ 2ของเซียนหยวนเพิ่นสิบ่เน้นแต่เพิ่นบ่มีตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเพิ่นแต่ว่าจับคู่นั่นมี แต่เลขวิ่งนี่สิบ่มี เพิ่นสิบ่เน้นให้ จับคู่ 80 12 17 62 18 18 52 53 64 68งวดที่แล้วเก้าคู่งวดนี้10คู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้มี10คู่69งวดที่แล้วเก้าคู่เน้นห้าคู่งวดนี้10คู่10คู่เน้นหาคู่ งวดที่แล้ว 9งวดนี้10มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้น12นี่เพิ่นบ่ขาดจักเที่ยดอกนี่1กับ2นี่เป็นตัวเน้นพร้อม52 64 69 68เพิ่นเน้นให้หาคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเน้นหาคู่หาหางคือเก่า ของเซียนหยวน งวดนี้ได้10คู่เน้นหาคู่ให้ว่าเครื่องต่อเครื่อง ก็สำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือจัดเอาแต่ตัวเพิ่นเน้นละพี่น้อง ผู้ทุนหน่อยก็ได้ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาของเซียนหยวนวันศุกร์ที่31นี่ มื้ออื่น เพิ่นให้วิ่งรูดนี่6กับ2ส่วนจับคู่นี่ก็80 62 53 12 18 64 69 17 52 68เพิ่น10คู่เพิ่นเน้นให้หาคู่12 52 68แล้วก็64 69เพิ่นเน้นหาคู่หาหางเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ก็มาเบิ่งลายมือของเพิ่น ตัวเพิ่นวงกลมนี่สิเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพี่น้องนี่ของเซียนหยวนนี่ นี่แหละคือสัญลักษณ์ของเพิ่น ลาววันศุกร์พี่น้องนี่แหละ เลขวิ่งเห็นบ่เลขวิ่งเพิ่นอยู่ข้างล่างสุดนี่ เพิ่นบ่มีตัวเน้นเพิ่นบ่ได้วงกลมบ่มีตัวเน้นพี่น้อง ของเซียนหยวน พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน เอาขอบบุญขอบคุณเซียนหยวนหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเรื่อยๆเฮงปังๆกัน มื้ออื่นนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม